สวัสดีครับ จะมารับชม เรือปั่นไฟ ชีวิตชาวประมง ความเป็นอยู่ของชาวประมง นี่ครับ จะมารับชม ในแม่น้ำมีขยะที่ ทิ้งไว้ ครับ มาดูเรือ ลากจูง นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศเย็นเย็น บรรยากาศชม เรือ นี่ครับ ตรงท่าเรือลมเย็น จะมาชมเรือขนาดใหญ่ นี่ครับ เรือหาปลา เป็นเรือขนาดใหญ่ ออกที่ออกทะเลออกหาปลา นี่ครับ อันนี้มีเรือลากจูงมีการถ่ายน้ำ นี่ครับ เรือขนาดใหญ่มี เชือก ผูกติดกันเพื่อให้เรือ ไหลออกจากฝั่ง นี่ครับเรือจอดเรือจอดท่าเรือต้องมีเชือกผูก ไว้ นี่ครับ นี่ครับ เชือก สำหรับผูก เรือ ไม่ให้เรือเวลา จอด เพื่อไม่ให้เรือออกจากฝั่ง นี่ครับ นี่ครับ ชีวิตความเป็นอยู่
ให้ผมติดกล้อง
ของชาวประมง มีหน้าที่เฝ้าเรือ
เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนหน่อย
นี่ครับ เรือปั่นไฟ หลอดไฟมีไว้เพื่อ ล่อปลามา เพื่อล่อปลา เพราะว่า ปลาชอบ รวมกันชอบไฟถึงมารวม เป็นฝูง นี่ครับ หลัง จากมี หลังจากมีหลอดไฟล่อปลาแล้ว หลังจากหลังจากหลังจากนั้นมีอวน ดักจับปลา นี่ครับวิถีชีวิตของ ชาวประมง